อารมณ์ข้างนอก อารมณ์ข้างนอก ถ้าเรามีสติกลั้น อารมณ์ข้างนอกก็จะเข้ามาไม่ได้ เพราะขณะนี้เรากำลังอยู่กับอารมณ์ แห่งสภาพความเป็นจริง โดยการนั่งบำเพ็ญภาวนา ของผู้ปฏิบัติธรรม คุ้มค่าเวลา คุ้มค่าเหน็ดเหนื่อย คุ้มค่าจิปาถะต่างๆ โดยเอาเวลานี้มาบำเพ็ญเพียรภาวนา โดยการกำหนดคำบริกรรมตามถนัดของแต่ละบุคคล เพื่อที่จะให้จิตของผู้ปฏิบัติธรรมนั้นได้สงบ ความเข้าไปสงบระงับแห่งสังขาร แห่งลมหายใจ แห่งการหมุนเวียนปกติของร่างกาย โดยการใช้สติสัมปชัญญะกำหนดตัว กำหนดใจให้รู้พร้อมว่าขณะนี้พวกเรากำลังอยู่ในอาการผู้ปฏิบัติธรรม บางคนนั่งไป ความสงบก็จะเริ่มปรากฏขึ้น บางคนนั่งก็ยังอยู่ในอาการกำลังจะสงบบ้าง แต่ถ้ามันสงบจริงๆลมมันจะเรียบ การที่ลมเรียบเราจะรู้สึกตัว ใหญ่บ้างเล็กบ้าง เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องอารมณ์ของผู้ปฏิบัติ มันเป็นอารมณ์เฉยๆ นั่งดูเห็นตามสภาพแห่งความเป็นจริง ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเกร็ง ให้เป็นไปตามธรรมชาติ ความรู้สึกวูบง่วงมันจะเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ดูไปเรื่อยๆ นั่นคือสภาวะที่มันเกิดขึ้นกับการนั่ง ภาวิตาพหุลีกตา อบรมให้มาก กระทำให้มาก เนี่ย เห็นไหม โดยการใช้สติปัฏฐานสี่ รู้ในหลักสติปัฏฐานสี่ รู้กาย รู้เวทนา รู้จิต รู้ธรรม สมถภาวนาคือการสงบ การทำใจให้สงบโดยอุบาย พวกเรามีอุบายเขาเรียกว่าอุบายทำใจให้สงบ คือคำบริกรรมนั่นแหละเป็นคำอุบาย ให้เราอยู่กับคำบริกรรมนั้นให้มันสงบ เรียกว่าสมถะวิปัสสนา ทำให้มันสงบ ทำใจให้สงบ เพราะใจนี่มันคุมยาก มันรักษายาก มันไปไกล มันวิ่งไปทั่ว เราต้องควบคุมดูแล โดยการมีคำบริกรรม ทำให้ใจเราได้สงบ ถ้าใจเราสงบ เราก็จะรู้ความเคลื่อนไหว รู้จิตของเรา ว่าจิตของเรามันหนักไปทางไหน หนักไปทางอารมณ์ใด จิตของเราหนักไปทางอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เราก็รู้ เห็นไหม เราก็รู้ เพราะฉะนั้นการทำกรรมฐานก็มีอยู่ คือสมถะหนึ่ง เขาเรียกว่าสมถกรรมฐาน สมถกรรมฐานเว้นจากนิวรณ์ทั้งหลาย นิวรณ์เป็นเครื่องกลั้น ไม่ให้เราบรรลุความดี ไม่ให้พวกเราไปถึงความดีได้ คือเครื่องกลั้น นิวรณ์ห้ามีอยู่ห้าอย่างนะ หนึ่งกามฉันทะ พอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียง นี่เป็นต้น แล้วก็พยาบาท พยาบาทคือความอิจฉา ริษยา นี่พยาบาท ตัวนี้มันเราต้องเอาให้ออกไป ถีนมิทธะตัวหนึ่ง อุทธัจจะกุกุจจะตัวหนึ่ง ลังเลสงสัยตัวหนึ่ง เห็นไหม หดหู่ใจง่วงนอนบ้าง ฟุ้งซ่านบ้าง พยาบาทบ้าง กามฉันทะบ้าง อันนี้คือนิวรณ์ นิวรณ์ตัวนี้เป็นเครื่องกั้นไม่ให้เราบรรลุ ไม่ให้เราสงบได้ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องกั้น ผู้ปฏิบัติธรรม